สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ช่อง Future You ก็มีเรื่องราวของตัวเลขมานำเสนอเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เลือกเลขหนึ่งเลขนะคะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงยี่สิบเจ็ดนะคะ ขอให้เพื่อนๆเลือกเลขเพียงหนึ่งเลขเท่านั้นนะคะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงยี่สิบเจ็ดนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ หมายเลขศูนย์ The Fool คนเจ้าสำราญ คนอิสระ คู่ของคุณที่เลือกเลขศูนย์นะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เป็นคนไร้เดียงสา รักอิสระ ชอบท่องเที่ยว รักการผจญภัย เป็นคนมองโลกในแง่ดี เป็นคนกระตือรือร้น เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ เป็นคนช่างฝัน ชอบความท้าทายในสิ่งแปลกใหม่ ไม่กลัวสิ่งใด เป็นคนที่ไม่ยึดติดกับเงินทองและสิ่งของใดๆ เป็นคนเจ้าชู้รักสนุก ไม่ชอบสัญญา ไม่ชอบการผูกพัน อาชีพที่ทำก็มักทำงานในแหล่งท่องเที่ยวกลางคืน เป็นนักร้อง นักแสดง ศิลปิน เลขหนึ่งนะคะ The Magician ผู้รอบรู้ผู้วิเศษ คู่ของคนที่เลือกเลขหนึ่งนะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ มีความคิดสร้างสรรค์แปลกใหม่ที่เป็นที่ยอมรับ เป็นคนเฉลียวฉลาด มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนที่ดูน่าทึ่ง น่ามหัศจรรย์เหลือเชื่อ เป็นคนที่เหมือนแม่เหล็กดึงดูดสิ่งต่างๆที่ต้องการเข้าหาตัวได้ มีความสามารถเฉพาะตัวสูง เป็นคนที่โดดเด่นในวงงานอาชีพที่ทำ เลขสองนะคะ The High Priestess ราชินีพระจันทร์ นักพรตหญิง คู่ของคนที่เลือกเลขสองนะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ มี มีหน้าตาดีมาก มีเสน่ห์มากมาย เป็นคนลึกลับ ชอบสิ่งเร้นลับ เป็นคนที่อยู่ในความลับ มีลางสังหรณ์ สามารถหยั่งรู้ เป็นคนเฉลียวฉลาดไม่ค่อยพูด เป็นคนซับซ้อน เป็นคนเข้าใจยาก มีอารมณ์ศิลปิน ชอบงานสร้างสรรค์งานครีเอทีฟ แล้วก็อาชีพที่ทำก็มักทำงานเป็นศิลปิน กวี นักเขียน นักแต่งเพลง ทำงานที่ใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะคะ เลขสามนะคะ The Empress ภรรยาแห่งชาติ คู่ของคนที่เลือกเลขสามนะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ มีความเป็นแม่ เป็นภรรยายืนหนึ่งแห่งชาติ เป็นคนที่เพียบพร้อม มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ เป็นคนใจดี เมตตากรุณาปราณี ชอบช่วยเหลือผู้คนและสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นคนเบิกบานร่าเริง เป็นคนสร้างสรรค์ เฉลียวฉลาด เป็นผู้บริหารกิจการที่เก่ง สามารถดูแลผู้คนจำนวนมากได้เป็นอย่างดี เลขสี่นะคะ The Emperor สามีแห่งชาติ ผู้นำแห่งชาติ คู่ของคนที่เลือกเลขสี่นะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ มีอำนาจ มีความเป็นผู้นำ เป็นนักปฏิบัติ มีความเป็นพ่อ เป็นสามียืนหนึ่งแห่งชาติ เป็นคนเข้มแข็ง เป็นเจ้านายผู้ทรงอิทธิพล เป็นนักการเมือง เป็นผู้บริหารระดับสูง เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ สิบ ปีขึ้นไป และมีนิสัยมักชอบใช้อำนาจ เลขห้านะคะ The Hierophant สังฆราช คู่ของคนที่เลือกเลขห้านะคะ คู่ของคุณเป็นคนดี มีศีลธรรม เป็นผู้ที่ยึดถือความถูกต้อง มีจิตใจชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นผู้ที่ยึดมั่นในจารีตประเพณี ผู้ที่เคร่งครัดในขนบธรรมเนียม เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ เป็นนักปราชญ์ ผู้รอบรู้ ผู้ชาญฉลาด เลขหกนะคะ The Devil ผู้ลุ่มหลง นักวัตถุนิยม คู่ของคนที่เลือกเลขหกนะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ มีเสน่ห์ล่อลวงใจ มีเสน่ห์ยั่วยวนให้ลุ่มหลง เป็นนักวัตถุนิยม ดื้อรั้น อารมณ์รุนแรง ขี้โมโห ลุ่มหลงในสิ่งที่ตัวเองชอบ เช่น ติดเกม ติดยาเสพติด ติดการพนัน ติดเหล้า ติดบุหรี่ ติดเซ็กส์ ติดอบายมุข เป็นคนผิดศีลธรรม เป็นมิจฉาชีพ เป็นคนที่มีรายได้จากสิ่งที่ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม ขายเหล้า ขายบุหรี่ ขายสิ่งที่เป็นอบายมุขต่างๆ เลขเจ็ดนะคะ The Chariot อัศวินนักรบ คู่ของคนที่เลือกเลขเจ็ดนะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เป็นนักต่อสู้ เป็นนักรบ เป็นคนจริงจัง เป็นคนขยันทำงาน มีความอดทนมุ่งมั่น ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง รถ เครื่องบิน เรือ กิจการของคนต่างชาติ เป็นทหาร ตำรวจ วิศวกร เลขแปดนะคะ The Strength ผู้หญิงแกร่ง คู่ของคนที่เลือกเลขแปดนะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่น เปรียบดังเป็นหญิงสาวที่สามารถทำให้ราชสีห์เจ้าป่า ยอมสยบเชื่องลงได้ เป็นคนอ่อนโยนที่แข็งแกร่ง ที่ทำให้คุณที่ไม่เคยยอมใครยอมได้ เป็นคนฉลาดทรงอิทธิพล เป็นคนอดทนสูง เป็นคนดื้อ เป็นคนกล้าหาญ เลขเก้านะคะ The Hermit คนสันโดษ คู่ของคนที่เลือกเลขเก้านะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนสันโดษ เป็นคนชอบเก็บตัว เป็นคนโดดเดี่ยว ชอบทำงานคนเดียว เป็นคนสมถะ เป็นครู อาจารย์ นักวิชาการ คนที่เลือกเลขเก้านะคะ คุณอาจจะได้แต่งงานช้านะคะ หรือบางทีนะคะ คุณอาจเป็นโสดตลอดไปก็ได้นะคะ เลขสิบนะคะ The Star ดวงดาวแห่งความหวัง คู่ของคนที่เลือกเลขสิบนะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เป็นคนสบายๆ เป็นคนที่มีชีวิตแสนสุขสบาย เป็นคนเรียบง่าย เป็นตัวแทนแห่งความหวัง เป็นผู้ที่มักได้รับสิ่งที่ตัวเองต้องการอยู่เสมอ เป็นคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น เป็นผู้ที่ให้กำลังใจผู้อื่น เป็นคนที่ทำให้ผู้อื่นมีความหวังมีกำลังใจ เลขสิบเอ็ด The Sun นะคะ ดวงอาทิตย์ คู่ของคนที่เลือกเลขสิบเอ็ด คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เป็นคนที่สดใสร่าเริงเจิดจ้า เป็นคนมองโลกในแง่ดี กระตือรือร้น มีชีวิตชีวา เป็นคนที่ทำให้ผู้ที่อยู่รอบข้าง สดชื่นเบิกบานไปด้วย เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกสิ่ง เป็นตัวแทนของความสุขและความสำเร็จ เป็นคนที่มีชื่อเสียง เลขสิบสองนะคะ King of Wands King ถือไม้เท้า คู่ของคนที่เลือกเลขสิบสอง คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเสน่ห์ เป็นพ่อ เป็นสามี เป็นผู้นำที่ดี เป็นคนมองโลกในแง่ดี มีความเฉลียวฉลาดมาก เป็นคนที่ทำงานเก่งและประสบความสำเร็จในธุรกิจการงาน เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในกิจการของตัวเอง เลขสิบสามนะคะ Queen of Wands Queen ถือไม้เท้า คู่ของคนที่เลือกเลขสิบสามนะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาก ทำงานเก่ง เก่งทุกอย่าง ทุกด้าน เป็นคนกระตือรือร้น เป็นคนมีความฉลาดมาก มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนเฟียส เป็นคนมองโลกในแง่ดี เป็นคนเบิกบานร่าเริง ปรับตัวง่าย มีเพื่อนมาก ปรับตัวได้ดีกับทุกสถานการณ์ เลขสิบสี่นะคะ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า คู่ของคนที่เลือกเลขสิบสี่นะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เป็นคนที่มีความอดทนต่อสู้กับอุปสรรค มีความคิดสร้างสรรค์ รักการผจญภัย เป็นคนกระตือรือร้น กล้าหาญ เลขสิบห้านะคะ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า คู่ของคนที่เลือกเลขสิบห้านะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ มีอายุน้อยกว่าคุณ ถ้าไม่อายุน้อยกว่าคุณ เขาก็หน้าตาเด็ก หรือแต่งตัวเป็นวัยรุ่น หรือมีความเป็นเด็กในตัวมากกว่าคุณ เขาเป็นคนกระตือรือร้น เฉลียวฉลาด ร่าเริง มองโลกในแง่ดี มักอยู่ท่ามกลางแวดล้อมด้วยเพื่อนๆ เป็นคนตื่นเต้นเร้าใจ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ชอบลองสิ่งใหม่ๆ เลขสิบหกนะคะ King of Pentacles King ถือเหรียญ คู่ของคนที่เลือกเลขสิบหกนะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่ง เป็นเจ้าของกิจการที่ร่ำรวย บริหารกิจการได้เก่ง บริหารการเงินได้เก่ง เป็นนักลงทุนที่ดี เป็นนักธุรกิจที่เฉลียวฉลาด มีไหวพริบ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เลขสิบเจ็ดนะคะ Queen of Pentacles Queen ถือเหรียญ คู่ของคนที่เลือกเลขสิบเจ็ดนะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เป็นเศรษฐีนีที่ร่ำรวยมั่งคั่ง ทำงานเก่งหาเงินคล่อง เป็นแม่บ้านที่ดีสมบูรณ์ มีใจกว้าง เป็นผู้หญิงที่พึ่งพาตัวเองได้ เลขสิบแปดนะคะ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ คู่ของคนที่เลือกเลขสิบแปดนะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เป็นคนขยัน เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ เมื่อตั้งเป้าหมายแล้ว เขาจะค่อยๆทำอย่างช้าๆ ทำไปคิดไป ทำไปพินิจพิจารณาไป เลขสิบเก้านะคะ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ คู่ของคนที่เลือกเลขสิบเก้านะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ มีอายุน้อยกว่าคุณ ถ้าไม่อายุน้อยกว่าคุณ เขาก็หน้าเด็ก แต่งตัวเป็นวัยรุ่น หรือมีความเป็นเด็กในตัวมากกว่าคุณ เขาเป็นคนขยันทำงาน เป็นคนประหยัด เป็นคนกระตือรือร้น เลขยี่สิบนะคะ King of Cups King ถือถ้วย พ่อบ้านแห่งชาติ คู่ของคนที่เลือกเลขยี่สิบนะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เป็นผู้ใหญ่ที่ซื่อสัตย์ เป็นพ่อที่มีความรับผิดชอบ เป็นสามีที่ดี น่ารัก เป็นผู้ชายที่อบอุ่น เป็นกันเอง เป็นผู้ชายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก เป็นคนสุภาพเรียบร้อย ใจกว้าง เห็นอกเห็นใจชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นพ่อบ้านแห่งชาติ เลขยี่สิบเอ็ดนะคะ Queen of Cups Queen ถือถ้วย คู่ของคนที่เลือกเลขยี่สิบเอ็ดนะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เป็นแม่บ้านที่นุ่มนวลอ่อนหวาน เป็นคนที่อ่อนไหว เซนซิทีฟมาก มีการหยั่งรู้แม่นยำมาก เป็นคนเฉลียวฉลาด ขี้สงสาร ใจอ่อน เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก เป็นคนที่มักระมัดระวังตัว เป็นคนที่ชอบเก็บตัว เลขยี่สิบสองนะคะ Knight of Cups อัศวินถือถ้วย คู่ของคนที่เลือกเลขยี่สิบสองนะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เป็นคนที่หน้าตาดี มีเสน่ห์มาก เป็นคนอ่อนหวาน โรแมนติก เป็นคนช่างฝัน เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคน friendly เป็นคนกล้าหาญ เลขยี่สิบสามนะคะ Page of Cups เด็กถือถ้วย คู่ของคนที่เลือกเลขยี่สิบสามนะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เขาจะมีอายุน้อยกว่าคุณ ถ้าไม่อายุน้อยกว่าคุณ เขาก็หน้าเด็ก แต่งตัวเป็นวัยรุ่น หรือมีความเป็นเด็กในตัวมากกว่าคุณ เป็นคนอ่อนโยน ช่างฝัน สุภาพ เป็นคนอ่อนไหว เป็นคนที่สามารถตกหลุมรักได้แบบมหัศจรรย์ เลขยี่สิบสี่นะคะ King of Swords King ถือดาบ คู่ของคนที่เลือกเลขยี่สิบสี่นะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เป็นคนดุ จริงจัง เป็นคนรักความยุติธรรม พูดคำไหนคำนั้น เป็นคนเข้มแข็งอดทน เป็นคนฉลาด เป็นคนชัดเจน กล้าหาญ สู้ชีวิต มีอีโก้ เชื่อมั่นในตัวเองสูง ชอบใช้อำนาจ มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนมีเหตุมีผล เป็นคนรอบคอบ เลขยี่สิบห้านะคะ Queen of Swords Queen ถือดาบ คู่ของคนที่เลือกเลขยี่สิบห้านะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เป็นคนที่รักและเห็นคุณค่าของตัวเอง มีทิฐิไม่ง้อใคร เป็นคนมีอีโก้ เชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนซื่อสัตย์ เฉลียวฉลาด เป็นคนตรงไปตรงมา จริงจัง เป็นคนรักความยุติธรรม เป็นคนชัดเจน รักความจริง เป็นคนชอบอยู่คนเดียว ยี่สิบหก นะคะ Knight of Swords อัศวินถือดาบ คู่ของคนที่เลือกเลขยี่สิบหก คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เป็นคนกล้าหาญ กล้าลุยทุกสถานการณ์ เป็นคนตรงไปตรงมา รักความจริง เป็นคนที่ตั้งตัวได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เป็นคนรักใครรักจริง มีทิฐิมานะ พูดจาไม่ไว้หน้าใคร เป็นคนใจร้อน เป็นคนหัวแข็ง เลขยี่สิบเจ็ดนะคะ Page of Swords เด็กถือดาบ คู่ของคนที่เลือกเลขยี่สิบเจ็ดนะคะ คู่ของคุณมีลักษณะเด่นคือ เป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ ถ้าไม่อายุน้อยกว่าคุณ เขาก็มีหน้าเด็ก หรือแต่งตัวเป็นวัยรุ่น หรือมีความเป็นเด็กในตัวมากกว่าคุณ เขาเป็นคนหัวดื้อหัวรั้น เป็นเด็กดื้อ เป็นคนที่เข้าใจสิ่งต่างๆง่าย เป็นคนคล่องแคล่วกระฉับกระเฉง ชอบโต้เถียง ชอบทะเลาะ เป็นคนที่มีไหวพริบดี